มาสู่โค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ
แต่ต้องพูดเลยว่าเป็นโค้งที่เข้มข้นมากๆเลยนะ
เข้มจ้า
เข้มจ๋าเพราะว่าอันนี้คือแบบ เอาแบบว่า part one กับ part two คือบู๊หนักมาก พอบู๊หนักมากก็มาอารมณ์หนักมากๆเอาบู๊ก่อนดีกว่าพี่โบ๊ทสุดเป็นไงบ้าง
ใช่ อารมณ์หนักมาก ก็สุดเหมือนกันแบบว่าต่อเนื่องยาวนานเรียกได้ว่าบู๊แทบจะทั้ง EP ครับผม แล้วตัดมาดูชุดก็น่าจะรู้ว่าผมทำอะไรทั้ง EP
วันนี้นี่คือบวมอ่ะพี่โบ๊ทอ่ะบวมแบบนอนจนบวมอ่ะ
นอนจนบวมแล้วคุณทำอะไรบวม
ตาบวมไปหมดแล้ว นี่คือยังไม่หยุดเศร้าเลยฮะตั้งแต่ถ่ายวันนี้มาผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
พี่ไม่น่าโดนยิงเลย ผมไม่ต้องมาเศร้าอย่างเงี้ย
กำลังจะบอกว่าซันน่าจะตายไปซะอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ว่าถามพี่โบ๊ทหน่อยดีกว่าเห็นบอกว่าวันนั้นน่ะถ่ายเสร็จกลับบ้านไปนี่คือหลับเลยไหมหลังจากที่บูเสร็จ
ก็
วันนั้นนี่ตึงมาก
ตึงฮะ
ตึงพี่ออกจากพี่ออก location มาแล้วพี่ไม่คุยกับใครพี่ไปนั่งคนเดียวหลับไปเลย
อ๋อจริงเหรอ
จริงจริง
อ๋อด้วยอากาศด้วยอะไรด้วยแหละครับแล้วก็ด้วยคิวมันบู๊มันเยอะเพราะฉะนั้นการถ่ายทำจะค่อนข้างแบบใช้เวลานิดนึงเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันค่อนข้างเร่งรีบอะไรเงี้ยพอเขาแบบนู่นนี่เราก็ให้สเปซเขาทำงานแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรก็งีบอะไรเงี้ย
ได้เหรอเต้ผมเดินเข้าไปพี่โบ๊ทดี
<laughs> ได้ไหม
ไม่คุยกับใครเลยปกติเฮฮาทั้งวันวันนั้นแบบ
save เป็นโหมด save energy ครับผม
กายเนี่ยมีปมมาก่อนที่ว่าเขาเคยเสียแม่ไป และณวันนี้เขาต้องมาเจอกับภาพเดิม กับคนที่เขารักหรือว่า ให้ความเชื่อใจคนใหม่ และมันเป็นภาพเดิมที่เกิดขึ้นอีกแล้ว สิ่งที่เขาต้องมาเจอคือเขาต้องมาเผชิญหน้ากับ การสูญเสียอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่บอกแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไง แต่ว่าสกายต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ทั้ง EP ครับผมหลังจากที่ซันโดนยิงพูดว่าแบบ น่าสงสารมากครับสกาย
การสูญเสียแล้วเขามีฟาดฟันกับคุณพ่อด้วย แล้วผมว่ามันแน่นอนได้ปะทะรุ่นใหญ่เป็นไงบ้าง
ใช่ใช่ โอ้โห แล้วก็อยู่กับพี่โอ๊ตครับผมก็ดูผลงานพี่โอ๊ตมาตั้งแต่เด็กวันนี้ได้มาทำงานด้วยกัน พูดเลยว่า เขาส่งมาดีมากพี่แบบว่าใช่ใช่จนแบบ โอ้โหมันดีไปหมดเลยครับผมก็ต้องขอบคุณพี่โอ๊ตทางนี้ด้วยนะครับผม
ใกล้จบแล้วมาให้กำลังใจพวกเราแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับ